อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับพอฝนตกนะครับภาคเหนือเฮาพอตั้งไหนมันก็เขียวมันก็งาม มันก็ดูสบายตาเจียงใหม่เฮาก็เหมือนกันแล้วครับหลังจากตีเฮามาหันดอยสุเทพมาเมินแล้วครับว่าเดี๋ยวนี้หันดอยสุเทพชัดขนาดเลยนะครับ
เจ้า เจ้า
Green Season เขียวชอุ่มอย่างอี้ฝนตกชุ่มฉ่ำอย่างอี้นะครับตางเชียงใหม่เฮาหลายภาคส่วนนะครับก็ได้เตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับตีจะมาสัมผัสในช่วงของอันฝนตกอย่างอี้นะครับโดยเฉพาะตัง สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นจะมีกิจกรรมมีแผนในการฮับมือ นักท่องเที่ยวจะได้กันพองจะได้มาอู้จากันกับผู้ร่วมรายการในวันนี้ คุณจิรกรสุวงศ์นะครับเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ คุณจิรกรสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ครับ อู้ถึงช่วง หน้าฮ้อนๆนักท่องเที่ยวบ้านเฮากับบ่คอยตัวใดกล้าครับ คุณจิรกรครับปีนี้
ครับ ตอนนี้ก็ฝนเริ่มมาแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ ทางฝั่งภาคท่องเที่ยวเองก็ต้องเตรียมตัวและต้อนรับช่วง Green Season นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็แยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวไทย นะครับ นักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยปกติเราจะเที่ยวกันหน้าหนาว
อืมเจ้า
นะครับแต่ก็ ในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของเชียงใหม่แล้วก็กลุ่มภาคเหนือเองเราก็มีความพยายามที่จะ ทำให้ Green Season หรือช่วงฤดูฝนเนี่ย เชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยขึ้นมาแอวมาเที่ยวกัน
ครับ
นะครับ แล้วก็
อืม
ในส่วนของการมีส่วนร่วมกับจังหวัดเอง ทั้งทางอบจทางทททเองเนี่ยเราก็พยายามทำให้ มีอีเวนต์ต่างๆเกิดมากขึ้น
ครับ
นะครับตอนนี้ก็มีแผนเรื่องของ
เจ้า
สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาลครับ
อื
ที่จะเชิญชวนแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการเดินทางนะครับ
ม
อย่างยกตัวอย่างช่วงเดือนพฤษภามิถุนาเราจะมี Pride Month นะ
ครับ
เจ้า
ครับ ความหมายก็คือเป็นการท่องเที่ยวแบบมีสีสัน
ครับ
นะครับ ก็จะเกิดในเรื่องของกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ แล้วก็ขยับไปในช่วงของเดือนกรกฎา ก็ลานาเอ็กซ์โป นะครับที่เราจัดกันเป็นประจำ
อืม ลานาเอ็กซ์โปใกล้จะมาแล้วเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมการล่วงหน้าละนะครับทีนี้เราก็จะเพิ่มในเรื่องของความน่าสนใจเรื่องของอัตลักษณ์ซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
เข้าไปในกิจกรรมในอีเวนต์นี้ยังไง อันนั้นก็เดี๋ยวขออุบไว้ก่อน
อืม
อืม
นะครับ แล้วก็ขยับไปช่วง สิงหา
ครับ
นะครับ ก็ยังเป็น green ยังเป็นฝนอยู่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของสปอร์ตเรื่องของกิจกรรมกลางแจ้ง คือท้าทาย ฤดูฝนเลยนะครับ เราก็ฝน
อืม
ครับ
มาเราก็ สู้ฝนเลยนะครับ แล้วก็ถัดจากช่วงนั้นก็จะเป็นเรื่องของ Art and Craft เรื่องของ Music
อื
Festival ต่างๆนะครับอันนี้เห็นภาพรวมๆก่อนนะครับ
ม ครับครับ
เจ้า
กิจกรรมตึงหมดเป้าหมายของเขาเนี่ยเพื่อเพื่อดึงเอ่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวของประเทศหรือว่าต่างประเทศเป็นหลักครับที่เขาแบบมีกิจกรรมอย่างเงี้ยครับคุณจิรกรครับ
ทั้งทั้งสองส่วนเลยครับทั้งสองส่วนแล้วก็
ครับ
เราพยายามที่จะขยายช่วงกิจกรรมหรืออีเวนต์ต่างๆเนี่ยให้ยาวขึ้น
ครับ
จาก สอง วันเป็น สาม วันหรือ สาม วันเป็น ห้า วัน เจ็ด วันอะไรเงี้ยนะครับ
อื ม
แล้วก็เดี๋ยวในเรื่องของแผนการประชาสัมพันธ์ต่างๆนะครับ ก็น่าจะทุกภาคส่วนก็น่าจะช่วยกัน
เจ้า
นะครับแต่ว่าเราก็ให้เห็นความพยายามว่าเราต้องการที่จะเติมตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ครับครับ อืม
แสดงว่าอันนักท่องเที่ยวที่เราคาดหวังว่าจะนักปีนี้นี่คือนักกว่าปีที่แล้วแม่นก่อเจ้า
ครับ แต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
อืม
นะครับ
เนาะ
เจ้า
เขาเขาจะแบบเพิ่มมาทีเดียวก็มันก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างคุณคุณจิรกรบอกว่าอย่างเอี้ยนะครับเพราะว่าอย่างบางตีบางแห่งอย่างบางประเทศเป็นกอาจจะยังแบบบ่ได้เปิดเรื่องของการ
ครับ
อืมเจ้า
ท่องเที่ยวมาต่างประเทศอย่างบ้านเฮานักเหมือนกัน
ครับ
ครับอู้ถึงก่อนก่อนช่วงฮ้อนฮ้อนฮ้อนซัมเมอร์ที่ผ่านมาถ้าเทียบกันกับปีก่อนๆเนี่ยจำนวนนักท่องเที่ยวมันหายไปนักกว่าครับหรือว่ายังเหมือนเดิมครับคุณจิรกรครับ
ถ้าดูภาพรวมน่าจะใกล้เคียง
ครับ
นะครับ ใกล้เคียง
อืม
เพราะว่าและปีนี้เราสังเกตว่าร้อนขึ้นกว่าปีก่อน
ครับ
เจ้า
อุณหภูมิอาจจะใกล้เคียงกับปีที่แล้ว สี่สิบสี่ สี่สิบห้า
ครับ
แต่จำนวนวันที่อุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืมเจ้า
อืม
เราจะรู้สึกแล้วว่า เอ้ย ทำไมมันร้อนเมินๆจัง
ครับ
แม่นเจ้า
แต่อย่างน้อยก็คือช่วงฮ้อนๆเนี่ยเราก็มีปีใหม่เมืองสงกรานต์
ครับ
แม่นเจ้า
ตี
แม่น
ดึงนักท่องเที่ยวมาแอ่วเจียงใหม่กันนักได้เหมือนกันเนาะแล้วปีนี้แบบพูดถึงสงกรานต์ก็
ครับ
จัดแบบมหาสงกรานต์เจ้า
คึกขนาดเลยนะม่วนๆกันอย่างเอี้ยนะครับครับตอนนี้เราก็เลยแบบมีกิจกรรมแบบตอบโจทย์นักท่องเที่ยวอย่างที่เราหันภาพนี่ก็คือเป็นแบบ
ครับ
adventure อีนักขึ้นเหมือนกันครับคุณจิรากรครับ
ก็ในตลาด adventure จริงๆเนี่ยกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ครับ ครับ
เจ้า
ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็โดยปกติช่วงฝนเนี่ยจะเป็นกลุ่มตะวันออกกลาง
อื
เพราะเขา
อืม
ม
ต้นไม้เขาน้อยเขาต้องการมาดูความเขียวของบ้านเรา
อ๋อเนาะบางประเทศมันรอเปิ้นก็ต้นไม้บ่ได้นักเหมือนเฮา
ครับ
บ่ได้เขียวนักเหมือนเฮาเขาก็จะเปิ้นจะได้มาแบบสัมผัสธรรมชาติอย่างอี้
ครับ
เจ้า
อ่าอันนี้ก็คือจุดจุดเด่นของทางภาคเหนือของทางเชียงใหม่
ตัวเหมือนกัน ครับครับ
ครับ
ขอย้อนไปกิจกรรมที่ว่าสิบสองเดือนสิบสองกิจกรรมนี่อี้มันก็ครับแต่ละเดือนนี่เฮาเฮาดึงดึงอะหยังมาเป็นเป็นตัวที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาแอ่วอะครับ
ก็วิธีคิดคือหนึ่งก็คือดูในเรื่องของ seasoning
ครับ
นะครับ ร้อนฝนหนาว แล้วก็เทศกาลหลักๆที่เดิมเรามีอยู่
อืม
ก็มาขยายมาเพิ่มให้มันน่าสนใจขึ้น
เจ้า
ครับ
นะเหมือนที่ผ่านมาช่วงสงกรานต์ใช่ไหมครับ เราก็ในหลายๆหน่วยงานก็เพิ่มช่วงเวลาเพิ่มกิจกรรมให้น่าสนใจขึ้น วิธีคิดเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับ แล้วก็อย่างช่วงเนี่ยเดือนพฤษภามิถุนาที่เป็น Pride Month จนไปถึงเดี๋ยวยี่เป็งเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าเรา
อื
เจ้า
จะมีอะไรเด็ดๆออกมาบ้างนะ
ม
อื
ครับ
ครับครับ
ม ก็เป็นการชูในเรื่องของอัตลักษณ์ท้องถิ่นโตยนะเจ้า
ใช่ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ที่นำมาแสดงบอกว่าจะเป็นอาหารพื้นถิ่นอย่างช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็จะมีข่วงที่เป็นวัฒนธรรมต่างๆ
แม่นครับ อืม
เปิ้นก็มีการจัดแสดงเสื้อผ้าอาหารนี่นะเจ้า เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวโตยนะเจ้า อื ม แล้วในเรื่องของแผนพัฒนาการท่องเที่ยวปีนี้ล่ะเจ้า เป็นแผนแบบไหนเจ้า
ก็ เอ่อในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ
ครับ
เจ้า
เอ่อผมเล่าให้ฟังว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเรามี ติ๊กต็อกเกอร์
ครับ
อืมเจ้า
ชาวจีนที่เข้ามานะครับก็เป็นความพยายามที่ทางเอ่อท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับท่านพันลบได้ไปที่เมืองจีนแล้วก็ไปดูที่สำนักงาน TikTok แล้วก็ได้ไปพูดคุยนะครับแล้วก็เอ่อทาง TikTok เองก็ส่งอินฟลูเอนเซอร์นะครับเอ่อน่าสนใจครับก็คือว่า TikToker เนี่ยของของจีนเนี่ยมาสองท่านผู้ติดตาม สองถึงสามร้อย ล้านคน
อืม
อืมครับ
นั่นนั่นหมายถึงว่าการที่อินฟลูเอนเซอร์สองท่านเนี้ยมาทำกิจกรรมหรือไปรีวิวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย
เจ้า
ครับ
ก็จะได้รับความสนใจจาก เอฟ ซี นะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยดู
อืม
feedback
อื
นะ
เจ้า
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะส่งมาอีก
ม ครับ
นะครับ
ของสองคนนี้เราเฮาคือเฮาชี้เป้าเป็นเป็นพิเศษก็ว่าครับว่าขอขึ้นไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ของเชียงใหม่นี่หรือว่าแล้วแต่เปิดเลยครับคุณจิรกรครับ
เราเราทำ list เราทำ list ให้ให้ทาง
ครับ
guest ได้เลือก
อื
นะครับว่าเขาชอบแนวไหนเพราะว่าปกติเราจะเห็นว่า
ม
TikTok เนี่ย TikToker จะเน้นเรื่องของการไลฟ์
ครับอ๋
ขายของสินค้า
เจ้า
อ
ที่เป็นชิ้นๆ
อา เจ้า
ครับครับ
แต่พอเป็นเรื่องของบริการด้านการท่องเที่ยวมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
เจ้า
ครับ
ไปรีวิวนะครับแล้วก็หนึ่งในสองท่านที่มาเนี่ยชื่นชอบมวยไทย
อ
อืืม
ม
นะครับแล้วก็ adventure ที่พาไป
ซอฟต์พาวเวอร์พอดีเจ้า
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นภาพที่ออกไปเนี่ยก็น่าจะได้รับความสนใจจากกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับซึ่ง
อืม
เป็นกลุ่มเป้าหมายหลักที่เราวางเอาไว้
คุณจิรกรที่เปิ่นนำเสนอนี่เป็นการไลฟ์หรือว่าเอาเป็นคลิปไปตัดต่อเผยแพร่ครับเปิ่นเปิ่นเปิ่นถนัดช่องกะครับ
มีทั้งสองอย่างเลย ครับมีทั้งสองอย่าง
อืม เจ้า
อ๋อ
เลยครับ
นี่ก็คือผู้ที่ติดตาม สองร้อยสามร้อยล้านคนนี่คือแบบ
ก็เป็นเป็นเป็นแฮมแฮมวิธีหนึ่งที่
เจ้า
ใช่
สามารถแบบดึงนักท่องเที่ยว
ดึงดูด
ครับ
บ่ใจขาดเฉพาะคนจีนเพราะว่าคนติดติดตาม
เจ้า
TikToker คนเนี้ยเออสองคนเนี้ยก็จะเป็นคนจีนแล้วก็คนประเทศ
เจ้า
ใช่ครับ
อื่นๆตัวอย่างอี้เหมือนกัน
อืมแม่นเจ้าทั่ว
ครับ
แม่นเพราะ
โลกได้เลยเนาะ
คือเปิ่นอยู่บ้านเฮาเมินก็ครับสองสำหรับสองคนเนี่ยครับ
เจ้า
มาช่วง สามสี่ วันครับ
อื
แล้วก็ไปจังหวัดอื่นๆต่อ
ม อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของทางเชียงใหม่ครับ
เจ้า
ครับ
แล้วก็หลังจากที่เข้ามาเชียงใหม่เข้าไประยองไปจันทร์
ครับ
เจ้า
นะครับไปช่วยไลฟ์ขายทุเรียนได้หลายสิบล้าน
อืม
กาครับ
เลย
อื
เพราะทุเรียนกับคนจีนนี่คือเป็นถึงสุดยอดตั้งแต่เลยนะเนาะ
ม แม่นเจ้า
ครับ
พูดถึงอ่ะ ครับเพราะอย่างน้อยก็คือถ้าคนจีนเอาช่องคนจีนก่อนถ้ามาบ้านเฮาเชียงใหม่เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องไปกาดเมืองใหม่แล้วก็ไปกิน
อืม แม่น
แม่นครับ
ทุเรียน
เจ้า
โอ้มันไปช่วยกันอย่างอั้นเลยครับ ดีเหมือนกันเนาะเป็นเป็นแฮมอย่างหนึ่งที่แบบสามารถดึงนักท่องเที่ยว
อืมแม่นเจ้า
โดยตีแบบบ่ต้องบ่ต้องลงทุนอะไรอย่างนักเป็นแต่เป็นว่าใจ
ครับ
ติ๊กต็อกเกอร์อย่างเงี้ยครับอย่าง
ครับ
อืม
ล่าสุดจองคันแลนอ่ะ
อืมอืม
พี่คันแลนกับกับไปแม่ฮ่องสอนแต่
แม่น ๆ ที่ไปแม่ฮ่องสอน
ครับครับ
แวะเจียงใหม่
เจ้า
อ่า
ก็ได้ขอกินข้าวซอย
อื
อันมาหันวิธีการเจ้ารถขี่รถ
ครับ
เจ้า
เครื่องอีมันก็ได้ผลเหมือนกันเนาะคุณจิรังกรเนาะสำหรับ
ครับ แม่นครับ
เดี๋ยวจะมี
สำหรับการตีโปรโมทการท่องเที่ยว
เจ้า แม่นเดี๋ยวก็จะมี
ครับ
คนตามรอย
อืม
ไปกินตามไปแอ่วตามอีนะเจ้า
เพราะตอนนี้ต้องต้องยอมรับว่าเรื่องของการตลาดออนไลน์เนี่ยสื่อโซเชียลก็ต้องทำนะครับการตลาดออฟไลน์เหมือนเมื่อก่อนเรื่องของไป
ครับ อืม
trade show ไปโรดโชว์ก็ยังต้องทำอยู่นะครับต้องทำ
ครับครับ
หลายๆวิธี
ถึงวันนี้สภาอุตสาหกรรมเฮามีมีสมาชิกกันมากกว่าครับคุณจิรากรครับ
สมาชิกของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจะเป็นรูปของสมาคมด้านท่องเที่ยวต่างๆสมาคมมัคคุเทศก์สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวบ้านถวายกลุ่มสปา
ครับ
เจ้า
ต่างๆนะครับสมาคมร้านอาหารสมาคมการบินท่องเที่ยวฮา
อืม
อืม
ลาลเรามีของเชียงใหม่เนี่ยสิบสมาคม
ครับ
นะครับแต่สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชียงใหม่เรายังทำงานกับเครือข่ายนะครับสมาคมชมรมต่างๆอีกประมาณสิบเพราะนั้นเนี่ยเราทำงานกับอองค์กรในภาคท่องเที่ยวเฉพาะด้านเอกชนเนี่ยประมาณยี่สิบ
อื
หน่วยงานละ
อืมเจ้า
ม
ของของเชียงใหม่นะครับ
เฮาเฮามีการรวมตัวหารือประชุมกันมันก็ครับสำหรับ
ก็
กลุ่มเฮา
ปกติเราก็ประชุมกันทุกเดือน
ครับ
นะครับเป็นเรื่องของเชิงนโยบายต่างๆเนี่ยแล้วก็ทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะเข้าไปสู่เวทีกรอในเวทีของจังหวัดเอาประเด็นต่างๆเนี่ยที่ต้องขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจด้านท่องเที่ยวเนี่ยนะครับหารือในโต๊ะกรอกับทางท่านผู้ว่าเองหรือหรือท่านจะมอบท่านรองนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ ครับเพราะเพราะอย่างตรงวันเนี้ยเอกกำลังมองว่าท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยก็เกิดขึ้นมานัก
อืม
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆก็ก็มีหลายตีคาเฟ่ก็เกิดขึ้นมานักตึงวันอย่างเอี้ย
แม่นเจ้า
ครับ
ยังยังหมู่หมู่ใหม่ๆมาจะเอี้ยครับตีอยากเป็นส่วนหนึ่งครับสภาอุตสาหกรรมนี่เปิ่นต้องยากจะใดครับหรือว่าเฮาเจิญจวนเปิ่นเข้ามาอยู่ในกลุ่มเฮาเผื่อจะได้แบบโปรโมทเรื่องท่องเที่ยวไปด้วยกันเอี้ยครับคุณเจรากร
เราพิจารณาเรื่องของตัว Product เรียกเรียกว่าเป็น
ครับ
Product Content ก่อนในตอนนี้เราเรารัฐบาลสนับสนุนเรื่อง Soft Power
ครับ
เจ้า
เพราะฉะนั้นหน่วยงานองค์กรอย่างเช่นสมาคมเครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยนะครับเราก็จะไปทำงานกับเขานะครับอย่างของเชียงใหม่เนี่ยกลุ่มเครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมีอยู่ประมาณสามสิบแปดชุมชน
ครับ
นะครับที่เข้าสู่กระบวนการสู่มาตรฐานนะครับทั้งเรื่องของที่พักเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยนะครับแหล่งท่องเที่ยวรวมถึงการพัฒนาสินค้าภายในชุมชนเองเราก็จะทำงานกับกลุ่มนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หรืออัตลักษณ์ของชุมชนนั้นๆเนี่ยให้เด่นขึ้น
อืม ครับ
ครับ
อืม
อืม แล้วในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนล่ะเจ้า เราได้มีการดำเนินการในเรื่องนี้จะใดพ่องเจ้า
อ๋อของเชียงใหม่เองถือว่าเราเป็นอันดับต้นๆนะครับ
ครับ
เจ้า
เเราทำงานร่วมกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทางททท.นะครับซึ่งออกแคมเปญเรื่องของสตาร์นะครับเป็นเรื่องของการประเมินตัวเองของผู้ประกอบการนะครับเพื่อเข้าสู่การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะครับใช้เกณฑ์ตัว
เจ้า
เอส ดี จี นะครับสิบเจ็ดข้อเนี่ยมาเป็นตัวชี้วัด ก็เชียงใหม่เองเนี่ยเราเป็นอันดับสองนะครับรองจากกรุงเทพเท่านั้นเอง
ครับ
ตอนนี้มีผู้ประกอบการที่ผ่านมาตรฐานตัว Star แล้วเนี่ยตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยหก รายนะครับกรุงเทพตอนนี้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด ถ้าผมจำไม่ผิดอัปเดตนะครับแล้วก็เรามีเป้าหมายนะครับที่จะเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
เร็วๆนี้เพราะนั้นก็เชิญชวนผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวขนส่งต่างๆเนี่ยประสานมายังสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ได้เราก็จะมีโค้ชมีทีมลงไปช่วยแนะนำให้
อืม
อืม
ทำงานร่วมกับ
อืม
ททท.เชียงใหม่ครับ
เฮาเฮาก็จะมีแบบหลักเกณฑ์ว่าว่าต้องแยะอย่างพองหนึ่งสองสามสี่อย่างเอี้ยกะครับอ๋อแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เจ้า
เฮาเฮาจะนักท่องเที่ยวจะจะได้ฮู้จะได้ว่า L L L ตีเนี่ยอันผ่านมาตรฐานอันอย่างอี้แล้วครับมีสัญลักษณ์มีอย่างบอกเขาก่อน
จะมีมีสติกเกอร์ถ้าเราจำได้
ครับ
อืม
เหมือนช่วงโควิดเรามีมาตรฐานชา
มาตรการชาอ่า
เอส เอชเอ
เจ้า
นะครับตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ
star อ่า
อ
แล้วก็ตัวนี้เอง
อืม
ืม
ทางททท.ก็ได้ออกไปโรดโชว์ต่างประเทศให้กลุ่มนักท่องเที่ยวยุโรปหรือต่างชาติเขาได้เห็นว่าเรามี
ครับ
standard ตัวนี้นะนะ
มีอา
อื
ครับ
เจ้า มีสัญลักษณ์ตัวนี้
ม
ถ้าเกิดไปที่ร้านไหนก็ว่า
ใช่
อ่า ผู้ประกอบการไหนที่มีสัญลักษณ์นี้อยู่หน้าฮ้านอีกก็คือว่าผ่านมาตรฐานแล้ว
ครับ ครับ ก็มั่นใจได้เลยใช่ใน
ครับ
นะเจ้า
เบื้องต้นนะครับเพื่อ
อ๋อ ในเบื้องต้น
อืม
ที่จะนำไปสู่มาตรฐานที่มันยากขึ้นเข้มข้นขึ้น
ตวย อืม มีระดับยากกว่านี้ก่อเจ้า
ครับ
ครับก็ถ้าบางผู้ประกอบการต้องการกลุ่มตลาดอย่างเช่นตลาดยุโรป
อืม
ครับ
เขาก็จะมีมาตรฐานของเขา
เจ้า
อืมอืม
แต่ว่าถ้าถ้าผู้ประกอบการเราผ่านตัวนี้เนี่ยก็จะไปสู่ขั้นต่อไปเนี่ยไม่ยากละ
อ๋อเพราะอย่างบางตีนี่คือบางประเทศเนี่ยแม้แต่ภาชนะตีใส่กับข้าวเนี่ยเปิ่นก็จะดูอย่างอั้นเลยก็ว่า
อ๋อเจ้า
ถูกต้องครับ
บ่ใจพลาสติกต้องเป็น
อืม
อืม
เซรามิกต้องอย่างเอี้ยมัน
อาเจ้า
อ่า
ก็จะแบบละเอียดละออนตรงนี้เหมือน
ใช่ครับ
ลดพลาสติกกี้กะเจ้า
กันเฮาก็ต้องแบบเออ ทำทำให้ได้มาตรฐานเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวกลุ่มหั้นเนี่ยมาแอวบ้านเฮาอย่างเอี้ยนะครับคุณ
อืม
ในในมาตรฐานตัวนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของทั้งคนเรื่องของสิ่งแวดล้อม
เจรังครับ ครับ ครับ
นะครับเรื่องของการจัดการต่างๆความปลอดภัยอะไรมีหมดเลยเรื่องพลังงานนะครับ
อืม อ๋อความสะอาด
อืม
ใช่พลังงานทดแทนอย่างเงี้ย
พลังงานอย่างอี้ก็
ทุกอย่างการ
นะครับ
ครับ
บำบัดน้ำเสียของตังโรงแรมอี้ก็มีเหมือนกันแม่นก่อเจ้า
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
อืม
การการเตรียมตีจะแบบมีเป็นคอนเสิร์ตอย่างเอี้ยเฮาเขาก็จะเป็นหนึ่งในแผนตีตีจะจัดแห่งประเมินนี่ตัวเหมือนกัน
ในเรื่องของ Festival หรือ Event ต่างๆเนี่ยนะครับมีกรอบเรื่องของ
ครับ
Green Event
ครับ
นะครับซึ่งทางหน่วยงานภาครัฐก็คือทาง ที เซป นะครับททท.เองก็มีเกณฑ์ตัวนี้อยู่เพราะฉะนั้นในอนาคตนะครับเรื่องของกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยก็จะมีตัวนี้เข้าไปจับนะครับเพราะนั้นก็ทำให้กระบวนการหรือเรื่องของการจัดงานต่างๆเนี่ยเข้าสู่มาตรฐานมากขึ้น
อื
อืม
ม
อืม ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการตามมาตรฐาน แล้วก็เพื่อให้ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเป็นไปตามแนวทางที่เรากำหนดตวยนะเจ้า
ครับด้านการขนส่งแล้วครับคุณจิรากรก็เป็นแหม
จะ
อืม
ยังเป็นแหมด้านหนึ่งตีได้ปะนักท่องเที่ยวเหมือนกันเฮาได้ได้อู้ได้จ๋ากับกับหมู่บริการขนส่งอีกก็เขาว่าต้องต้องมีมาตรการจะได้ตีเกิดความประทับใจสำหรับนักท่องเที่ยวอะครับ
อืม
ครับ ในโหมดของการขนส่งเป็นหนึ่งในคลัสเตอร์ของท่องเที่ยวนะครับในในเก้าอาชีพนะครับ
ครับ
ต้องยอมรับว่าในภาคของขนส่งสาธารณะเนี่ย สำหรับเรื่องของนักท่องเที่ยวเนี่ยเราอาจจะหลังโควิดเนี่ยมีบางผู้ให้บริการบางรายที่หยุด
ครับ
ให้บริการไปตอนนี้ก็เป็นช่วงของการกลับมาฟื้นฟูแล้วก็พัฒนาการให้บริการนะครับอาจจะมีเรื่องของงานนวัตกรรมเรื่องของ
ครับ
เร็วๆนี้เราอาจจะเห็นรถแดงไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
อืม
อื ม
นะครับก็เป็นการใช้เรื่องของพลังงานสะอาดเข้ามาให้บริการ
โอ้
เจ้า
รถแดงไฟฟ้านี่ทันสมัยเนอะ
แม่นเจ้า เพราะว่าตอนนี้เปิ้นเปิ้นเปิ้นมีแล้ว
ครับ
ครับ
เนาะแล้วก็กำลังอนาคตก็จะเพิ่มให้เป็น
ใช่ครับ
ให้นักกว่าเดิมนะเจ้า แล้วในอนาคตเฮาละเจ้าได้มีการวางแผนว่าอนาคตต่อไปเนี่ยถ้าเกิดปีนี้นักท่องเที่ยวมาจำนวนตะอี้นะเจ้า ปีหน้าปีต่อๆไปนะเจ้าเฮามีการวางแผนจะได้พ้องเจ้า
เอ่อเรื่องของเรียกว่าเป็นฝั่งของ demand
ครับ
นะครับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามากับฝั่งของ
เจ้า
supply ก็คือฝั่งที่เป็นผู้ให้บริการแน่นอนว่าเราต้องมา balance ให้มันเหมาะสมกันนะครับคือถ้าอย่างบางสถานที่เนี่ย ความจุ ที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณเท่าไหร่นะครับก็ต้องมาดูเรื่องของการจัดการด้วยนะครับก็จะค่อยๆเป็น
อืม
scale up ขึ้นไปในระดับผู้ประกอบการแล้วก็ขยับขึ้นไปเป็นระดับหมู่บ้านระดับชุมชนตอนนี้ภาพจังหวัดก็จะชัดขึ้น
อืม ครับครับ
นะครับว่า เรารองรับได้ประมาณเท่านี้เราก็เอาแค่นี้พอละ ค่อยๆเน้นเรื่องของการให้บริการแล้วก็เรื่องของความยั่งยืน
อืม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเ
ครับ
เจ้า
นาะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าจะมาแบบ เพิ่มทีเดียวมันก็จะก็นั่นค่อนข้างจะจะนั่นตัวเหมือนกันเราเองก็ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันสำหรับการเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ
อืม เจ้า
สุดท้ายอันจะให้คุณจิรากรจิรากรนะครับได้ฝากถึง เรื่องของ คนในท้องถิ่นสำหรับการร่วมกันเป็นเจ้าบ้านตีดีครับคุณจิรากร
ครับ ก็ในช่วง Green Season หรือฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงนะครับเราก็ ในฝั่งของการประชาสัมพันธ์การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับก็ทำงานขับเคลื่อนไปนะครับทีนี้ในฝั่งของภาคประชาชนเองนะครับที่บางทีอาจจะมีนักท่องเที่ยวเข้าไปในพื้นที่นะครับก็คิดว่าเชียงใหม่เองเราเป็นเมืองที่มีน้ำจิตน้ำใจนะครับมีการให้บริการที่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับก็ ให้การต้อนรับเขาอย่างดีนะครับแล้วก็ถ้ามีติดปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถประสานงานในพื้นที่ได้หรือประสานมายังสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ได้ครับ
ครับก็ยินดีนะครับสำหรับทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่หรือรวมไปถึงผู้ประกอบการรุ่นใหม่
อืมเจ้า
ที่ตรงวันนี้มีมีเพิ่มนักขึ้น
มีนักขนาดเจ้า
ก็มาเจอกันขับเคลื่อนทางด้านท่องเที่ยวกับสภาอุตสาหกรรมได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับก็เป็นแหมส่วนหนึ่งคุณผู้ชมครับเพราะว่าเจียงใหม่เฮาก็ ตอบโจทย์กูอย่างเหมือนกัน วัดวาอารามประวัติศาสตร์เฮามีเนาะคุณจิรากรเนาะธรรมชาติป่าเขาเขาก็นักเหมือน
เจ้า
ครับ
กัน แสงสีเสียงยามค่ำคืน
อ่า
ก็มี
มีครบ
ก็มีครบทุกอย่างสำหรับตอนนี้ตีจะมาแอลในช่วง
ครับ
Green Season ตีเหลืออยู่ตีเฮานี่แหละครับตีจะร่วมกันเป็นเจ้าบ้านตีดีต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ร่วมกันสร้างความประทับใจให้เปิ่นได้มามันๆรวมไปถึงนักท่องเที่ยวในประเทศตัวแล้วก็ต่างประเทศตัวนะครับตีจะเอาเงินมาหมุนเวียนในบ้านเฮาในภาคเหนือเฮาตัวเหมือนกัน
แม่นละเจ้า
ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ คุณจิรกรสุวงศ์เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้มาอู้จากับเฮาเดี๋ยววันนี้ขอบพระคุณครับคุณจิรกรครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
ยินดีครับ
ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเฮาย่างกันกำเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าจะมากวดสอบสภาพอากาศกันต่อครับ
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ